แม่ตะเคียนแม่นางไม้อยากเจอไหมคะ อย่าอยากเจอเลยค่ะเพราะอะไรรู้ไหมถ้าคุณเห็นคุณวิ่งได้ป่าราบแน่นอนเลยเพราะอะไรรู้ไหมอย่าลืมนะว่าคนที่จะมาเป็นแม่ตะเคียนเป็นแม่นางไม้เป็นผีสางเหล่านี้เขาไม่ได้น่าดูเขาไม่ได้ห่มสบายเขาไม่ได้แต่งตัวสวยเหมือนที่เราเห็นนะคะตัวจริงๆคือน่ากลัวมากๆเพราะมันต้องผ่านกาลเวลาเป็นพันๆปีเขาเหมือนแก้ผ้าเขาเหมือนผีป่าผีภัยเขาไม่ได้น่าพิสมัยค่ะแต่สิ่งที่เราเห็นกันอยู่เพราะจินตนาการของเราเพราะสิ่งที่เราอยากให้เป็นค่ะวันนี้ถ้าคุณมีแม่ตะเคียนมีแม่นางไม้อยู่ในที่ดินของคุณแล้วมีการบูชาอยู่มาดูค่ะ อาจารย์ต้องขออนุญาตสถานที่แห่งนี้นะคะการให้ความรู้ของอาจารย์ครั้งนี้ขอให้อาจารย์ให้ความรู้ในสิ่งที่ถูกต้องและเป็นประโยชน์ต่อผู้คน อาจารย์อยากบอกทุกคนแบบนี้นะคะไม่อยากใครเป็นผีไม่มีใครอยากเป็นผีไม่มีใครอยากถูกจองจำไม่มีดวงวิญญาณดวงใดที่อยากจะอยู่และเป็นผีรับน้ำแดงค่ะ หลายๆคนพอเจอในน้ำเขาร้องขอมาเข้าฝันเอาฉันขึ้นหน่อยฉันหนาวเหลือเกินฉันแช่อยู่ในน้ำเป็นร้อยร้อยปีแล้วพอเข้าฝันเสร็จไปเอารถแมคโครมาแล้วไปเจอพอดียกขึ้นมาพากันทำยังไงคะนี่ค่ะปะแป้งค่ะ ปะแป้งอาบน้ำแต่งตัวให้ท่านเสร็จปุ๊บขูดขอหวยค่ะ ขอตัวเลข จะบอกแบบนี้นะคะทุกคนค่ะนี่คือสิ่งที่ผิด คุณรู้ไหมว่าการที่เขาถูกแช่อยู่ในน้ำเป็นร้อยร้อยปี แล้วเขาใช้พลังเฮือกสุดท้ายในการให้คุณช่วยเขาออกมาไม่ได้เพื่อมาเป็นแบบนี้ไม่ได้เพื่อถูกกักขังต่อเขาถูกกักขังมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วเขาขอความช่วยเหลือค่ะบุญแห่งไตรจีวรเท่านั้นค่ะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีแม่นางไม้มีแม่ตะเคียน เขาไม่มีพลังที่จะมาให้โชคหวยรวยรางวัลกับคุณหรอก เพราะตัวเขาเองยังช่วยตัวเขาไม่ได้เลย เขาพยายามจะให้คุณช่วยเขาก่อนเมื่อคุณช่วยเขาเขาจึงจะช่วยคุณดังนั้นถ้าคุณมีแบบนี้อาจารย์แนะนำว่าอ่ะเอามาไว้วัดมาไว้วัดเสร็จทุกครั้งที่มาขอโชคลาภกับเขาให้บุญเขาก่อนเอาไตรจีวรมาหนึ่งผืนแม่จ๋าแม่ตะเคียนจ๋าแม่ทุกข์ทรมานมาหลายร้อยปีแล้วเนาะทรมานอยู่ใต้น้ำถูกจองจำมายาวนานวันนี้ข้าพเจ้าชื่อนามสกุลจะขอปลดปล่อยดวงวิญญาณของแม่ด้วยบุญแห่งไตรจีวรนี้ขอแม่รับบุญนี้นะแม่นะแล้วถ้าถึงเวลาแล้วขอให้แม่ได้ไปผุดไปเกิดไม่ต้องทุกข์ทรมานอยู่ตรงนี้นะแม่นะแต่ก่อนที่แม่จะไป แม่ช่วยให้โชคลาภแม่ช่วยอวยพรฉันหน่อยตอนนี้ฉันติดขัดเหลือเกินฉันอยากได้เงินหนึ่งก้อนมาปลดหนี้ฉันอยากได้เงินก้อนหนึ่งมาส่งลูกหลานเรียนหนังสือคุณค่อยขออาจารย์บอกเลยว่า10คนทำ10คน10พลัง100คนทำ100คน100พลังด้วยบารมีที่แม่เขารอการเติมแบตให้เขาเนี่ยพอเราส่งไตรจีวรส่งไตรจีวรส่งไตรจีวรจากไม่มีพลังก็จะมีพลังแล้วท่านก็จะส่งบุญบารมีนั้นให้คุณดลบันดาลให้คุณมีโชคมีลาภให้คุณรอดปลอดภัยคุณต้องเป็นผู้ให้ก่อนนะคะทุกคนค่ะอย่าเห็นแก่ตัวค่ะที่ผ่านมาอาจารย์บอกเลยว่าสงสารมากเขาแช่น้ำมาเป็นร้อยร้อยปีก็ยังจะเอาเขามากักขังต่ออีกแทนที่จะช่วยให้เขาได้หลุดพ้น ถ้าเราช่วยให้หลุดพ้นไม่ได้แปลว่าเขาจะไปเกิดเลยนะ บางองค์อยู่สร้างบารมีต่อนะคะพอคุณให้ไตรจีวรคนนี้ให้ไตรจีวรอ่ะฉันให้โชคให้เธอถูกหวยนะเธอให้ไตรจีวรฉันให้เธอขายที่ได้นะเธอให้ไตรจีวรฉันขอให้ลูกเธอได้งานนะพอมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเทวดาองค์นั้นแม่ตะเคียนหรือลูกเทวดาองค์นั้นท่านยังไม่พร้อมไปเกิดท่านก็จะอยู่ต่อแล้วสร้างบารมีคุณชาร์จแบตเขาให้บุญคุณชาร์จแบตเขาให้พรมันเหมือนเป็นวัฏจักรวงกลมดังนั้นอาจารย์เลยอยากบอกแบบนี้นะคะว่าจากนี้ไปให้ท่านก่อนแล้วคุณจึงจะได้รับในสิ่งที่คุณขอวันนี้อาจารย์อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะขอบคุณสถานที่แห่งนี้มากๆขอบคุณสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอบคุณแม่ตะเคียนนะคะที่อนุญาตให้อาจารย์ทำคลิปดีๆแบบนี้เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะถวายไตรจีวรให้แม่ท่านนะคะแล้วให้แม่ท่านได้หลุดพ้นจากความระทมทุกข์ตรงนี้นะคะเพราะบอกเลยคุณดูสภาพสิ มีใครอยากอยู่แบบนี้ไหมคะไม่มีใครอยากอยู่นะคะแล้วอาจารย์เชื่อว่าชุดเนี้ยเนี่ยที่ได้มาเนี่ย หลายๆคนเป็นอาจารย์หนูขอแล้วหนูได้ค่ะหนูบอกว่าจะซื้อชุดสีชมพูให้7 วันเท่านั้นค่ะ7 วันเท่านั้นค่ะ ถ้าคุณจะบนบานศาลกล่าวไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามไม่ว่าจะเป็นชุดไทยขอเวลาแค่7 วันหลังจากที่คุณมาแก้บนจุดธูป9 ดอกแม่จ๋าแม่ให้หนูแล้วหนูแก้บนให้แม่นะวันนี้หนูเตรียมชุดไทยสวยๆมาให้แม่นะพร้อมเครื่องสำอางนะหนูขอถวายแม่ไว้7 วันแล้วหลังจากนั้นหนูจะเอาชุดไทยของแม่ไปให้โรงเรียนเพื่อให้เด็กนักเรียนไว้ใส่ทำกิจกรรมเป็นการสร้างบุญสร้างบารมี2ต่อเลยนะแม่นะให้คุณทำแบบนี้ค่ะอย่ามากองแบบนี้น่ากลัวแล้วก็หลอนด้วยแล้วไม่ได้ประโยชน์อะไรใดๆเลยถ้าคุณว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์กับคุณกดไลค์กดแชร์กดติดตามอาจารย์โมเดลไว้นะคะรักทุกคนนะคะ